ครับผมก็นะครับกลับมาเจอเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับกับผม แอดเปิ้ลนะครับรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่สิบนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเราเริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะครับแอดเปิลเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะ เฟ้นหาข้อมูลกันแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับวันนี้แอดเปิลมีแนวทางในส่วนของชุดเด็ดนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเลขสามตัวตรงนะครับเอามาฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนตอนนี้นะครับกำลังเดินทางกลับก็ขอให้กลับไปอย่างปลอดภัยกลับแล้วนะครับถ้าง่วงก็แวะปั๊มนะครับ แวะปั๊มไม่พอนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับการแวะปั๊มให้หาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้แอดเปิลจัดให้นะครับเดี๋ยววันนี้แอดเปิลจัดให้นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ยังเป็น เอฟ ซี Apple อยู่สามารถที่จะ add นะครับ เอ พี เจ็ด เข้ามาเลยนะครับ add เข้ามาไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียเงินไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไอ้นี่นะครับแค่บอกว่าติดตามแอดเปิลเข้ามาสอบถามนะครับ add เข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะ แอด เอ พี เจ็ด นะครับ ไม่วันนี้มาแล้วนะครับกับชุดเด็ดสูตรเด็ดสามตัวตรงนะครับ สามตัวตรงที่ว่านี้คือ Apple ไม่ให้กลับนะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับเป็นชุดเน้นละกันเนาะ นะครับมาดูว่าสามตัวตรงของเรานะครับชุดนี้จะได้ยังไงในส่วนของตัวเลขการคำนวณจะเป็นยังไงนั้นผลจะออกมายังไงนะครับอย่างเช่น Apple จะเริ่มเลยนะครับผม สูตรหวยน่าจะเข้ามาทั้งหมดสี่งวดถึงสามงวดสามถึงสี่งวดนะครับมาดูงวดที่สี่ก่อนว่าจะหลุดหรือจะเข้า นะครับเดี๋ยวมาดูงวดที่สี่ที่สามนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หลักการวิธีคิด นะครับวิธีคิด สอง นะครับสองเก้าเจ็ด ผิดพลาดประการใดผมต้องบอกว่าผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะเราเนี่ยไม่ได้ไอ้นี่เราคำนวณกันสดๆนะครับสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง หลักร้อยนะครับแล้วก็เก้าสองลองสองตัวล่าง นะครับเรามาดูเรามาหาค่าวิธีคิดหลักร้อยกันก่อนนะครับหลักร้อย ใช้ Apple จะใช้หลักร้อยที่สองนะครับบวกเก้า สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบห้า นะครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสอง นะครับเราจะบวกสองคงที่นะครับก็เป็นสี่ใช่ไหมครับน่าจะสี่ ให้เราใส่เลขสี่ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวหลักสิบนะครับหลักสิบเนี่ย มันคำนวณสดนะครับแปด สิบ สิบสอง นะครับหลักสิบน่าจะหลุดหรือเปล่าหลักสิบ Apple ปกตินี่ Apple ใช้สอง นะครับบวกแปด สองบวกแปด นะครับเป็นสิบ สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดบวกสอง อ๋อสิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ นะครับสิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด นะครับคำนวณกันแบบสดๆเลยนะครับผิดคือผิดถูกคือถูกกันเลยนะครับผมนะ อ่าสอง หลักหน่วยที่นี่นะครับสองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าสอง นะครับหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้เราต้องเพิ่มไปหนึ่งนะครับ ผมไม่ใช้ตัวไอ้นี่บวกเพิ่มไปหนึ่งเป็นแปด นะครับอันนี้ก็ต้องเพิ่มหนึ่งเหมือนกัน นะครับเราจะได้ทั้งหมดสี่ชุด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามห้า สามสิบห้าบวกสองเป็น สามสิบเจ็ด ถ้าทางนี่น่าจะจะจะหลุดหรือเปล่านะครับเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด นะครับถ้าทางจะหลุดอย่างงวดนี้นะครับนั้นมันจะได้ที่อะไรวะสี่ เจ็ดเจ็ด ผมก็ไม่ได้หัวเร็วขนาดนั้นนะครับเนาะ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดแปดและสี่แปดแปดนะครับถ้าทางจะหลุดนะครับ ในงวดนี้มันออกอะไรครับ ออกสี่หนึ่งเจ็ดผมว่าแล้วนะครับ อืมงวดนี้หลุดหลักสิบเหรอ หลักสิบผมมีให้เลือกอยู่สองทางนะครับอีกสูตรหนึ่งเนี่ยนะครับ สูตรหนึ่งใช้ตัวเลขเก้าเนี่ยเก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบนะครับถ้าเก้าบวกหนึ่งเนี่ยหลักสิบนะครับให้ใช้เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบหลักสิบมันก็จะได้ศูนย์และหนึ่งนะครับมันก็จะเข้านะครับผมมีให้เลือกสองทางอ่ะโอเคนะครับ อ่ะถัดมานะครับถ้างวดนี้หลุดไม่ต้องใช้เลยนะครับ ถ้างวดนี้เข้าให้รูดต่อนะครับ ถ้างวดนี้เข้าให้รูดต่อนะครับห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดของเรามันได้แต่นี่นะครับ ห้าเก้าศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวล่างของเรา สองตัวล่าง ออกแปดศูนย์ นั่นเราก็แสดงว่าเราได้ทั้งเลขวิ่งเลยนะเนี่ยบนล่างเลย นะครับแสดงว่าเลขวิ่งของเรามันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ถ้าคนนี้หลุดนะครับไม่ต้องไปเอาละ สูตรนี้นะครับถือว่า มันก็อย่างว่านะครับผมไม่ได้เตรียมมาผมก็เอาแบบสดๆเหมือนกันนะครับ มันจะได้แบบอันนี้เลยนะครับอ่ะหลักร้อยเลยครับห้า บวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่บวกศูนย์สามครั้งได้สิบสี่ อ่าสิบสี่บวกสอง คงที่ นะครับสิบสี่บวกสองก็เป็นสิบหกให้เราเนี่ยใส่เลขหก นะครับ ทีนี้ มาดูหลักสิบ นะครับ หลักสิบของเราก็คือห้า บวกแปด นะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์เป็นยี่สิบ นะครับและยี่สิบบวกสี่คงที่ ยี่สิบบวกสี่นะครับได้ยี่สิบสี่ ให้เราใส่เลขสี่ บวกหนึ่งเข้าไปเป็น ห้า เห็นไหมครับมาดูหลักหน่วยสูตรเก่านี่แหละนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกแปด นะครับเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกศูนย์นะครับได้สามสิบสองก็ให้ใส่เลขสองเลยครับ บวกหนึ่งเข้าไปก็เป็นสาม เห็นไหมครับ จับคู่ครับชุดสามตัวสี่ชุดได้หก สี่ สอง หก สี่ สามนะครับแล้วก็หก ห้า สองเอาละนะครับผมคิดว่างวดนี้นะครับเข้าเต็มๆนะครับ นี่ นะครับเราได้มาหก ห้า สอง หก สี่ สองนะครับก็ออก หก ห้า สองนี่ครับเรารู้สึกว่าเราจะอ่าเข้าแล้วนะครับเต็มๆเลยนะครับนี่ นะครับ แสดงว่าเริ่มแล้วครับมาดูงวดที่สามต่อเลยนะครับ แสดงว่าสิบกับอ่าหลักร้อยหลักหลักหน่วยเนี่ยใช้งานได้นะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สองจัดต่อครับ สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ หก ห้า สอง เบิ้ลอีกนะครับก็คือเลขล่างนั่นเอง นะครับ หลักร้อยครับทีนี้ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสอง นะครับก็เป็นยี่สิบแปดใส่เลขแปดครับ หลักร้อย ทีนี้มาดูหลักสิบ สี่ นะครับบวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ นะครับเป็นสิบเจ็ด ก็ใส่เลขเจ็ดไปครับ บวกหนึ่งเข้าไปครับเป็นแปด ทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักหน่วยทีนี้ สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ หก ห้า สอง นะครับและห้า ห้า นะครับ อ่ะมาดูหลักหน่วย หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้า นะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสอง นะครับก็ให้เราเนี่ยใส่เลขสอง บวกหนึ่งเข้าไปนะครับเป็นเลขสาม มาครับเต็มเต็มอีกแล้วนะครับงวดนี้ เต็มที่ว่านี้คืออะไรครับแปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สอง นะครับแล้วก็แปด แปด สาม แปด แปด สองอย่าลืมตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับเห็นไหมครับเราก็ได้ทั้งหมดเนี่ยเนี่ย เข้าอีกแล้วนะครับตรงๆเลย เห็นไหมครับ เราคำนวณกันสดๆมันก็เข้ากันแบบสดๆนะครับอ่ะถัดมาเลยครับงวดล่าสุดนี้มันจะเข้าหรือไม่นะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามนะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามนะครับซึ่งพักนี้เนี่ย นะครับสังเกตดูไหมครับหวยมันมักจะออกมาพร้อมๆกัน ทำไมถึงบอกว่าออกมาพร้อมกันนะครับเพราะว่า เจ็ดก็ต้องเจ็ด ห้าก็ต้องห้าอะไรประมาณนี้ นะครับเบิ้ลบ้างหามบ้างอะไรเงี้ยโอ้โห นะครับแต่นะครับ เราก็ยังจะตามนะครับเราก็ยังจะจัดยังใช้อยู่นะครับ สูตรนี้ถือว่าโอเคนะครับผมว่าหวยสูตรเนี่ย ศูนย์ นะครับบวกสองได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง นะครับเป็นเก้าเอาแล้วนะครับหลักร้อยนี่เข้าแน่นอนนะครับแสดงว่าเห็นชัดแล้วนะครับ เห็นชัดแล้วนะครับหลักร้อยเนี่ย ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักสิบแล้วครับ ศูนย์ บวกหก ได้หก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็น สิบสองใช่ไหมครับเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่ นะครับเป็นสิบหก หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด นะครับอย่างน้อยก็ได้คู่โต๊ดแล้วครับ คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ หก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกหก ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดบวกสาม นะครับเป็นสามสิบเอาแล้วนะครับเต็มๆเลยนะครับนี่เห็นไหม เต็มๆถือว่าโอเคนะครับผมเนี่ย เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์เข้าโต๊ดนะครับ นะครับ แสดงว่าเรายังโอเคอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยเก้าเจ็ดศูนย์นะครับก็ถือว่าเก้าอ่าออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับก็ไม่พลาดนะครับถือว่ายังไม่พลาดได้สองตัวด้วยนะครับมาดูงวดประจำวันที่สิบหกนะครับย้ำนะครับใครกำลังกลับบ้านเนี่ยนะครับเจอจอดปั๊มแล้วก็ให้แคปเลขของ Apple เนี่ยนะครับหาซื้อล็อตได้ตามเลยเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ คำนวณกันแบบสดๆเลยนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เห็นไหมดูหวยดิครับมันเก้าเก้าบ้างเจ็ดสามก็เจ็ดสาม นะครับห้าห้ากับห้าสองอะไรอย่างเงี้ย คือมันบางครั้งเนี่ย เราคำนวณคือมันจะไปจนได้นะครับไปแบบเหมือนช่องทางที่เขาจะไปอ่ะ บางทีนะครับคืออย่างอย่างที่ผมบอกเพราะว่าสูตรหวยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ นะครับอย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่เราจะ นำนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตามหรือไม่ตามนะครับอ่ามาดูหลักร้อยครับ งวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ถูกทุกคนนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสอง นะครับยี่สิบเก้าบวกสองเป็นสามสิบเอ็ดมาแล้วครับหลักร้อยของเราที่เลขหนึ่ง นะครับไม่แน่นะครับจากศูนย์กลายเป็นหนึ่งนะได้นะครับ อ่ะหลักสิบ ศูนย์ บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ดนะครับผมเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ นะครับสิบห้า ห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ นะครับยี่สิบสี่บวกสี่เป็น ยี่สิบแปดนะครับบวกหนึ่งเข้าไปก็ ยี่สิบเก้าเอาแล้วนะครับ มาดูหลักหน่วยทีนี้แปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ห้าบวกเก้า นะครับเป็นสิบสี่ ใส่สี่บวกหนึ่งเข้าไป ทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้า สี่ สามสิบหก นะครับเก้า สี่ สาม หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่โอเคครับจัดได้เลยนะครับที่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้าและหนึ่ง แปด ห้านะครับทีนี้เนี่ยหลายคนก็ไม่ไม่อยากจะตัดเล่นนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือให้ตัดเล่นด้วยนะครับมันมีแค่สี่ชุดเองนะครับสี่ชุดเอง แล้วก็เก้าสี่ กับเก้าห้า นะครับ เอาละนะครับจัดเต็มเหนียวเลยนะครับชุดสามตัวนะครับกับเลขเด็ดแอดเปิลนะครับหวังว่าเดินทางกลับเนี่ยก็ขอให้กลับกันอย่างปลอดภัยนะครับและใครที่ยังไม่ได้แอด เอ พี เค เจ็ด นะครับเดี๋ยวไล่ส่งแล้วนะครับส่งแล้วนะครับนะ มีทีเด็ดนะครับกับสูตรเด็ดคิดว่าตรงนี้เด็ดนะครับอาจจะเด็ดกว่า นะครับแน่นอนนะครับสูตรทุกสูตรที่ผมนำมาลงเป็นอีกหนึ่งแนวทางช่องทางฝากกดไลค์นะครับกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเปิลหวังว่างวันนี้ผมจะพาทุกท่านในรอบเลยนะครับในรอบเลยคิดว่าเน้นนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ย แอดเปิล มักพา เอฟ ซี เนี่ยถูกหวยกันนะถ้าใครตามเอาละนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ